คุยกับป๋าหน่อยครับป๋า สวยเนาะ
ครับ
บรรยากาศดีมากครับ
ครับก็ บรรดาพี่น้องชาวเกษตรมาเยี่ยมสวนผมได้นะครับไม่ต้องเกรงใจผมเข้ามาได้ครับแต่ผมไม่อยู่ก็บอก
เออใช่ ฮะ
ทางบ้านมินิมาร์ทนั่นบอกว่าเข้ามาชมฮะเข้ามาชมไม่หวงห้ามครับไม่ปิดกั้นกัน
มาชมได้เนาะ มาชม นะครับ จะได้
แล้วได้ความรู้แล้ว
ใช่เอาไปทำมาหากินกันเนาะ
มันถ่าย ฮะแล้วก็เราก็มาแบ่งปันกันครับ
แบ่งปันแบ่งปัน นะครับ
ต่อจากนี้ไปผมเองผมเป็น
ฮะ
ที่ปรึกษาของสภาเกษตรแห่งชาติครับก็
ครับ
คุณสว่างชื่นอารมณ์ประธานสภาก็ตั้งให้ผมเป็นที่ปรึกษาผมจะพยายามหาวิธีการให้พวกชาวสวนพวกเรารวยครับ
ครับ ครับ
โดยค่าใช้จ่ายน้อย
ครับ
ได้รายรับมากฮะ
ครับ
อันนี้มันอยู่ที่ยาอยู่ที่ปุ๋ยอยู่ที่การ
ครับ
เราก็ต้องมาเรียนรู้กันอีกเยอะครับ
ตอนนี้ก็เท่ากับร้านป๋าแสวงการเกษตรมาดูแลเนาะ
นะครับ ฮะตอนนี้ให้อาจารย์แสวงนี่ผมไปเจอแสวงเขาโดยดูตามคลิปผมไปคุยกับเขาเขาเป็นคนพูดอะไรตรงๆแล้วผมก็มาทดสอบอยู่ใน 1 เดือนผ่านมาเนี่ยมันได้ผล
<laughs> ครับ ถูกใจถูกใจ ครับ
ระดับหนึ่งระดับที่มากใช่ไหมครับฮะ
ครับ ครับโอ้สวยมากครับ สุดยอดเลยป๋า
ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณ